นี่อาจจะเป็นเพียงเสียงสัญญาณชีพจรสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับเราเสียงนี้คือคำบอกเล่าว่าร่างกายกำลังเผชิญกับอะไร และต้องการความช่วยเหลือแบบไหน เพราะชีพจรคือการเดินทางของชีวิต ระบบไหลเวียนผ่าเลือดลมเดินทางไปทั่วร่างกาย ผ่านอวัยวะภายในทุกส่วนทำให้ได้สำรวจ บันทึก แล้วสะท้อนทุกความผิดปกติออกมาเป็นสัญญาณให้เราสัมผัส และรับรู้ได้อย่างดีที่สุด ในขณะที่การวินิจฉัยจากภายนอก มักจะต้องรอให้เห็นความผิดปกติที่ฟ้องขึ้นมาอย่างชัดเจน เป็นรูปธรรมจับต้องได้ แล้วค่อยใช้ยาปฏิชีวนะรักษาไปตามอาการ หลายคนจึงเลือกวิธีการตรวจหาอาการผิดปกติจากภายในร่างกายของเราเอง เพื่อเริ่มรักษาโรคตั้งแต่ยังไม่ป่วย และช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ตามหลักการแพทย์แผนจีน การแพทย์แผนจีนคือความรุ่งเรืองในอดีตที่สืบทอดต่อเนื่องมาอย่างยาวนานกว่า 5,000 ปี ผ่านการสั่งสมประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญจากรุ่นสู่รุ่น แล้วส่งต่อองค์ความรู้อันทรงคุณค่าสู่ปัจจุบัน เป็นศาสตร์ที่เน้นการรักษาสมดุลของร่างกาย และวินิจฉัยหาการทำงานที่ผิดปกติของอวัยวะได้ทุกส่วน ตามหลักวัง เว่น เหวิน เจี้ย ศาสตร์แห่งการแพทย์แผนจีนเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง องค์ความรู้ต่างๆ ก็ได้รับการต่อยอดอย่างเป็นระบบ และมีการพัฒนาให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา นำมาซึ่งการแพทย์แผนจีนยุคใหม่ ที่ในวันนี้เวชพงศ์โอสถนำมาให้บริการกับผู้ที่สนใจในรูปแบบของคลินิกการแพทย์แผนจีนที่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการรักษา เชื่อถือได้แบบต้นตำรับแต่ปรับให้เข้าถึงได้ง่ายและสะดวกสบายกว่าเดิม คลินิกแพทย์แผนจีนรูปแบบใหม่ของเวชพงศ์โอสถ พร้อมให้คำปรึกษาโดยแพทย์แผนจีนผู้เชี่ยวชาญ ตรวจรักษาได้หลากหลายอาการ สามารถเป็นได้ทั้งแนวทางการรักษาหลัก และรักษาควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน การเข้ารับบริการที่คลินิกแพทย์แผนจีนของเวชพงศ์โอสถ ผู้มาใช้บริการจะได้รับการตรวจกับแพทย์แผนจีนผู้เชี่ยวชาญ วินิจฉัยด้วย 4 ขั้นตอนหลักตามตำราแพทย์แผนจีนต้นฉบับ คือ วัง เว่น เหวิน เจี้ย ได้แก่ วัง การมองด้วยสายตา เพื่อสังเกตลักษณะทางกายภาพของคนไข้ ทั้งสีหน้า สีของดวงตา เล็บ และท่าทางการเดิน เว่น การซักถาม เพื่อสอบถามประวัติโดยทั่วไปและวินิจฉัยอาการตามคำบอกเล่าและความรู้สึกของคนไข้ เหวินการฟังและการดมกลิ่น เพราะเสียงจากการหายใจเสียงพูดเสียงในช่องอกและช่องท้องรวมไปถึงกลิ่นปากกลิ่นตัวและกลิ่นเหงื่อก็ล้วนเป็นปัจจัยที่บ่งบอกความผิดปกติบางอย่างของร่างกายได้ และ เจี้ยการสัมผัสหรือที่รู้จักกันว่าการแมะ คือการที่คุณหมอจะใช้นิ้วมือ3นิ้ววางลงบนเส้นชีพจรที่ข้อมือเพื่อรับรู้ถึงโรคภายในร่างกายของคนไข้ รวมไปถึงการกดลงในบริเวณที่เจ็บปวดและกดเพื่อดูความแข็งหรือตึงของร่างกาย หลังจากได้รับการวินิจฉัยครบทุกขั้นตอนแล้วคุณหมอจะออกใบสั่งยาให้โดยคำนึงถึงความแตกต่างของร่างกายและปัจจัยต่างๆที่ผู้ป่วยแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน การจ่ายยาจึงเป็นไปตามคุณลักษณะเฉพาะตัวเพื่อให้ได้ยาที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงสุด ขั้นตอนการจัดยาของคลินิกการแพทย์แผนจีนเวชพงศ์โอสถดำเนินการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมเครื่องจ่ายยาเพื่อให้ได้ยาที่ถูกต้องมีคุณภาพสะอาดและปลอดภัย ยาที่ได้รับจะเป็นยาสมุนไพรสกัดจากกระบวนการทำยาแกรนูนวัตกรรมใหม่ล่าสุดด้านการสกัดยาสมุนไพรจีนที่ทางเวชพงศ์โอสถได้รับเทคโนโลยีนี้มาจากบริษัทเป่ยจิงคังเหยินถังบริษัทที่ก่อตั้งโดยศาสตราจารย์หวังเชี่ยวเทาปรมาจารย์ด้านยาสมุนไพรจากเมืองจีนผู้เก็บรวบรวมข้อมูลสมุนไพรศึกษาและเปรียบเทียบหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งด้านสรรพคุณวิธีการปลูกละเอียดไปจนถึงคุณลักษณะของดินและน้ำในแหล่งกำเนิดสมุนไพรชนิดนั้นๆจนพบลักษณะของสมุนไพรจีนที่ดีที่สุด แล้วพัฒนาวิธีการสกัดตัวยาจากสมุนไพรให้มีองค์ประกอบและสารสำคัญได้ใกล้เคียงกับตัวสมุนไพรต้นทางได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ระบบยาแกรนูเป็นเทคโนโลยีที่พลิกโฉมวงการยาสมุนไพรทำให้รับประทานสมุนไพรจีนได้โดยไม่ต้องใช้เวลากว่าชั่วโมงในการต้มเหมือนยาหม้อสมัยก่อน แต่ใช้วิธีสกัดตัวยาจากสมุนไพรให้ได้เป็นผงแกรนู ชงน้ำร้อนดื่มได้ทันทีโดยที่ยังรักษาสรรพคุณของตัวยาได้เทียบเท่าการต้มยาหม้อทานแบบเดิม สะอาดสะดวกพกพายาจีนไปทานได้ทุกที่วางใจได้เพราะมีกระบวนการผลิตที่ปลอดภัยและมีมาตรฐานสูง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจว่าผู้มาใช้บริการจะได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างมีประสิทธิภาพมีมาตรฐานระดับสากล และวางใจได้ว่ายาที่ได้รับกลับไปจะเป็นยาคุณภาพจากเวชพงศ์โอสถผู้นำด้านยาสมุนไพรจีนในเมืองไทย และยังมีพันธมิตรเป็นผู้ผลิตยาสมุนไพรจากเมืองจีนโดยตรง ทำให้ยาที่ได้ผลิตจากสมุนไพรของแท้ คุณภาพสูง นำมาซึ่งผลการรักษาที่ดีที่สุด คลินิกการแพทย์แผนจีนเวชพงศ์โอสถ พร้อมให้บริการแล้ววันนี้